แม่งเศร้านะกับเด็กว่ะมันเสียแล้วว่ะ
ได้เลิกงามย่ำดีเลยนะครับได้เวลาปลูกแล้วครับ
คือบนน้องแมว
อืมได้เวลาปลูกแล้วครับนี่ปลูกแล้วครับนี่ ปลูกแล้วนะครับ แมวก็มาเจิมเราสองตัวครับตัวหนึ่งก็มาขี่ใส่ครับบางหนึ่งหนึ่งก็แล่นผ่าน
ไม่ใส่ปุ๋ยให้ซื้อ
เหยียบต้นหนึ่งครับหักคอโลเนี่ย โอ้เรียบร้อยเลย เบิด
บ่ตาย
เรียบร้อยแล้วครับ กำลังปลูกกับ โอ้ ปลูกระยะเห็นแต่ปลูกกระเทียมหอมแดงแล้วไอ้ยาซ้ำนี่
ที่จริงต้องห่างกว่านี้เด้
ปัดโท
ถ้าถ้าอยู่ในแปลงอะแปลงหนึ่งแค่สามแถวก็พอละ
ปาด อันนี้ที
มันแตกกอใหญ่เด้
อันนี้ทีบ่นี่
แม่นมันจังสิก่อใหญ่เฮาขายกิ่งมันเนาะ
เอา เอาที่พี่มนต์ปลูกอยู่บ้านนี่แปลงหนึ่งสามแถว
ใช่ต้องห่างกว่านี้ด้วย
โอ
มัน้จังสิกิ่งอ้วนมันสิม้วนกิ่งอ้วนกว่านี้เด้ มันจังได้น้ำหนัก
มันได้อวบเนาะ
แม่เขาจังบ่เปลืองกิ่ง
เนี่ย อันนี้มันจีน้อยเด้บัดนี้มันที
อันนี้เอาแนวเฉยๆค่ะแล้วเพิ่นบอกเพิ่นสิไถเฮ็ด
โอ้แนว
เงี้ยใส่ข้างหลัง
โอ้โอ้มันมีโครงการใหญ่อยู่
แต่ว่ารถไฟบ่ว่างเหมือนกัน
อันนี้เอาแนว
อันนี้ อันนี้เอาแนวครับ มันมีโครงการที่ขยับขยายอยู่ครับ
เห็นนั่งเบียร์โทรไปหารถไฟบ้านว่าบ่มีกำหนด
โครงการที่ขยับขยายเป็นแปลงใหญ่นะครับอนาคตภายภาคหน้า นี่ก็สิ จะน้อยก็สิ ยิ่งแอดโฆษณาขายแล้วครับ เมื่อไรบ่ได้ตอบเพจหมอก็ได้ตอบเพจดอกไม้แล้วครับบัดนี้ เนี่ย สามร้อยไร่สิแล้วแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้ อีกไม่นานเกินรอ สองอาทิตย์นี้ ขึ้น
สามสี่วันก็แตกกิ่งใหม่แล้วค่ะแตกใบใหม่แล้วค่ะ
ฮะ
สามสี่วัน
สามสี่มือ
สามสี่วันก็จะเห็นตุ๊ปูติปิขึ้นมาแล้ว
ตัวปุติปีนั่นนั่นมันเริ่มมาแล้วครับ นี่ตัวนี้เราไม่ขี่ใส่ตัวแรกนี่ ไปแล้ว สามสี่มือก็แตกใบนะครับ อืม สามสี่มือแตกไป อีกจะน้อยฝนสุกนี่มันสิบ่เปื่อยหรือ
ไม่เปื่อยหรอกค่ะตรงนี้ มันไม่เปื่อย
ส่วนมากเขาปลูกหนาใดนี่มันสิงามนี่
หน้า หน้าที่มันงามคือหน้า ร้อน
หน้าฮ้อน
มันชอบอากาศร้อนชอบแดดจัด
โอ้ย
เออปลูกกลางเดือนเขา
มีนาเมษาพฤษภา
มาปลูกกลางเดือน
แดดยิ่งร้อนยิ่งงาม
คุณนายตื่นสายเนาะสมซื่อครับ
ชอบแดดค่ะ
มันมักแดดครับคุณนายตื่นสายคือเพิ่นว่า
ถ้าไม่โดนแดดจะไม่มีดอก
สาวเชียงใหม่
แล้วก็ไม่บาน
เพื่อนสาวเชียงใหม่
ไปแม่ไปปลูกแม่
นะ
ไปปลูกแม่
นี่ที่จะปลูกใส่กระถางเงี้ย
ฮะ
ไปปลูกใส่กระถางเงี้ย
โอ้ยจิลากลับบ้านละบาด ไปปลูกใส่กระถางอยู่เฮียนเพิ่นว่า
พอเดินแนมหนาโอ้ยมันกินหอนหนาก็เดินเจ้าของดอกไม้
บุญกับเจรจากันอีหยังเนาะเนาะ
ไปหลอกไปหลง
โอ้จะวัดอ่านสายสิญจน์ไหมนะพวกสีผมด้วย
ไปหลอกไปหลอนมันดิ
ต้นหอนมันก็เหี่ยวพอดีพอดีปูดอก
เหี่ยวก็ปลูกได้
อืม
แม่นบอก
ไอ้ก็ไปแช่น้ำ เอาหนึ่งจังปัก
อีกจักหน่อยก็แล้วแล้วครับนี่
พอแช่ไว้ตั้งตอนนี้เนี่ยมือสาวไปเอา
ปลูกอันเนี้ยครับแต่ว่าก็ ในกระถางอีกก็มีนะครับเฮ็ดไว้หลายหม่องหลายบอนอยู่ครับ เดี๋ยวเป็นลงแปลงใหญ่ครับเป็นจ้างรถไถมา ที่ไปเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับเพิ่นอื่น เพิ่นอื่นอิหยังเกาะ
แพเซี่ยงไฮ้
จากเชียงใหม่
ชาวเชียงใหม่แค่เชียงไฮ้ชาวเชียงใหม่ บ้านเฮากะคุณนายตื่นสายดีๆนี่เองครับ
มันมีคุณนายตื่นสายคุณนายหัว
อืม
นี่คนน่าจะใส่มันจะเป็นใบมันๆเนาะ
อืม
ใบกลม
ดอกน้อยๆ
อืม
ๆกลีบชั้นเดียว
ดอกมันเป็น เออดอกมันเป็นสันบ่ซ้อน
อืม
เป็นดอกซ้อน
อ๋อ อืม
นี่กิ่งน้อยด้วยนี่
อีกหน่อย อืม
กิ่งน้อยมากเลย
เดี๋ยวเพิ่นกันแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว ระยะห่างเพิ่นว่าอันนี้ยังทีนะครับ ปลูกอันนี้ครับเพิ่นว่า ทีทีไว้ครับ ก็ไว้ขยับขยายต่อไปครับผม อีกไม่นานเกินรอครับสามมือมันก็เริ่ม เป็นตุมุติมิเพิ่นว่าสามสี่มือ สามสี่มือก็เริ่มเห็นผลเลย
ทางคุณ
เดี๋ยวจะมาติดตามตอนต่อไปนะครับ เราจะมาติดตามกันต่อไป อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม